สวัสดีครับทุกๆคนก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Por Practice นะครับ วันนี้เราก็ได้มาเรียนนะครับเกี่ยวกับ A C L S นะครับก็คือการช่วยชีวิตขั้น S หนึ่ง นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่พยาบาลแพทย์นะครับ ซึ่งสอนโดยหมอดมยานะครับ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งฟังเลคเชอร์อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าฐานนะครับ ดูว่าหมอสอนอะไรกันบ้างนะครับ ได้ความรู้ด้วยนะฮะลองฟังกันดูนะครับ
ก็จะ delivery shock ให้เราได้เลย แล้วเราก็ continue ซี พี อาร์ ต่อ แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นขา non shock ก็จะแนะนำให้ ซี พี อาร์ ต่อ แล้วก็เช็คเพาทุก สอง นาที ประมาณนี้ ก็สำหรับในส่วนของ healthcare provider เนี้ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ประมาณส่วนใหญ่เขาก็จะ assign ประมาณ หก ทีมเนาะ ทีมที่ หนึ่ง ก็อาจจะต้องมีคนเป็นคนกดหน้าอกช่วย chest compression เนาะ คนที่ สอง อาจจะต้องเป็นคนที่ค่ะ มีตั้งแต่ วี ที วี เอฟ เป็น bradycardia ก่อน แล้วก็เป็น asystole ไปเลยก็ได้ หลังจากนั้นก็คลำ pulse ที่มันคลำเพาไม่ได้เกิน สิบ วิ หรือว่า end tidal ซี โอ ทู อยู่มันหายไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อาจจะต้องเริ่มสงสัยแล้ว หรือว่าถ้ามี monitor A-line อยู่ A-line waveform หายไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องรีบ aware รีบหาสาเหตุประมาณนี้นะคะเราก็จะตัดที่น้อยกว่า ห้าสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ ถ้าห้าน้อยกว่า ห้าสิบ ครั้งต่อนาที ประเมินเหมือนกันกับตัว tachycardia หัวใจเต้นเร็ว ประเมิน airway คนไข้ ช่วยหายใจเบื้องต้น ดู hemodynamic วัด vital sign ต่างๆ
คนได้เอ่ยประมาณยี่สิบแบ่งเป็นสิบสิบนะคะ เพราะว่าจะได้แบบได้ทำทุกคน ทีเดียวทีเดียวแต่ว่าทีเดียวสองคน แต่ว่าต้องช่วยช่วยกันนะคะแบบว่า เด็กๆตอนแรกมาเครื่องช็อคอ่ะมันจะมีสองแบบคือแบบที่มันเป็นติด paddle กับแบบเป็น pad เป็น pad ก็คือดึงขึ้นมาแบบตรงๆขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ เจลทา ทาปุ๊บแปะเฉยๆไม่ถูนะ ปกติมันในหนังมันจะถูๆแต่ว่าอันเนี้ยแปะแปะเฉยๆ แล้วก็ให้ให้คุณพยาบาลอีกผู้ช่วยอีกคนนึงก็ turn ว่ามันเป็นกี่จูลอืมอันนี้ก็จะเป็นแบบ defib อยู่แล้ว ก็จะเป็นร้อยจูลหรือว่าร้อยห้าสิบหรือสองร้อยก็ได้เนาะแล้วเวลาวางวางตำแหน่งไหน อ่า ก็คือที่ตรง sternum กับตรง apex ใช่ไหมคะอันนี้มันก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าอันไหนวาง
ครับ
sternum อันไหนวาง apex มันจะมีบอกอยู่แล้ว ก็จะเป็น sternum กับ apex ก่อนชาร์จก็คือต้องบอกเขาว่าชาร์จ
เอฟเฟกต์กลาง
พอชาร์จปุ๊บก่อนช็อคจะต้องบอกว่าอะไร
ฉันต่อยฉันต่อย
อ่า ก็คือจะบอกว่าฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยแล้วถึงจะช็อคใช่ไหมคะช็อคเสร็จปุ๊บก็คือยังไงต่อ
ครับ ซี พี อาร์ ต่ออ่า
ซี พี อาร์ต่อ ก็คือไม่ไม่ต้องสนใจอะไรแล้ว ก็คือ start ซี พี อาร์ ต่อ ทีนี้ในกรณีถ้าสมมติว่าอยู่ๆปุ๊บ ครั้งนั้น ซี พี อาร์ สองนาทีคลำ pulse อีกทีนึง มีเพาค่ะ อี เค จี เป็นประมาณนี้
V T V T V T โพลีโพลี
อืม
V T
อ่าเป็น tachycardia ถูกต้องมาในถูกทาง tachycardia คนอันนี้คำเพาได้
โอเคโอเค โอเค
แล้วเป็น turn เป็นแบบนี้ tachycardia ถูกต้องแล้วแล้วยังไงต่อ
สิ่ง
มันวิดเพาเหรอครับ
เอ่อคนนี้เวลาอ่านนี่คือคิดว่าอ่านอ่านอะไรอีก
วิด
โพลีโพลี วี ที
เอออุ้ยเก่งมากเป็น
อืม
polymorphic V T เก่งมาก หรือว่าเป็น torsades de pointes ใช่ไหมเออคนนี้คลำเพาได้ ก็ต้องมาแก้อีก แก้ torsades โดยการให้แมกนีเซียมใช่ไหมเพราะว่าคนไข้คลำเพาได้ แล้วก็มีถือว่าเป็น อาร์ โอ เอส ซี แล้ว อย่างที่ต้องบอกคือถึงจะเป็น อาร์ โอ เอส ซี อ่ะเราก็ยังคงต้องดู อี เค จี อีกทีหนึ่งว่า อี เค จี มัน turn เป็นอะไรใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่ อาร์ โอ เอส ซี แล้วมันจะเป็น sinus rhythm ไง มันอาจจะเป็นแบบ brady ให้เรามาแก้ต่อ หรือเป็น tachy ให้เรามา drip Cordarone หรือหรือว่าเป็นแบบ tachy ให้เรามา synchronize ต่อก็ได้ เพราะว่าเวลา tachy เราก็ต้องดูว่าเป็นยังไง ก่อนจะ treat เราต้องดูว่า
ว่าเป็นว่าเป็น อี เค จี แบบไหน
อ่าด้วยดูดูว่า อี เค จี เป็นแบบไหนของ tachy แล้วอะไรอีก
ต้องดูว่ามัน
stable หรือว่าไม่ stable ใช่ไหมคะ เวลาไม่ stable นี่ดูอะไรบ้างไม่ stable
ไม่ stable บี พี conscious
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็ heart fail เจ็บแน่นหน้าอก
อ่า เอ็ม ไอ
จำจำไม่ได้แล้ว
พวก volume overload ต่างๆอะนะพวกที่ทำให้คนไข้ดูไม่ค่อย stable